ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีค่ะจัดโครงการการศึกษาระบบการบริหารงานของกระทรวงยุติธรรมในจังหวัดราชบุรี ที่ห้องประชุมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีจัดโครงการการศึกษาระบบการบริหารงานของกระทรวงยุติธรรมจังหวัดราชบุรีโดยท่านวัฒนาอินทปัตย์ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้และเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานเรียนรู้ระบบการบริหารงานและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมในจังหวัดราชบุรีโดยมีนางสาวชนาพรนุ่มเมืองเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมชำนาญการได้กล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้นั้นก็เพื่อเป็นการให้ข้าราชการศาลยุติธรรมลูกจ้างและพนักงานราชการมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานประสานงานด้านการยุติธรรมเรียนรู้ระบบการบริหารงานและเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมในจังหวัดราชบุรีได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีข้าราชการศาลยุติธรรมลูกจ้างและพนักงานราชการศาลยุติธรรมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีจำนวน ยี่สิบหก คนเข้าร่วมโครงการและรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบและหลักการบริหารโดยมีวิทยากรจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจังหวัดราชบุรีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีสำนักบังคับคดีสำนักงานคุมประพฤติเรือนจำกลางเรือนจำกลางเขาบินศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตสองจังหวัดราชบุรีสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรีซึ่งหัวข้อในการบรรยายในครั้งนี้จะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจและสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปใช้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและหน่วยงานต่อไป